ดูหน่อยสิว่ามีอะไรบ้าง ข้าวปลาแกะจ้าข้าวปลาแกะจ้า กล่องละ40 บาทนะจ้าไม่ต้องขายแพงเวอร์จ้าเดี๋ยวลูกค้าไม่เอาอุ้ย อ๋อใช่ค่ะข้าวปลาแกะแล้วคะ ใช่แล้วจ้า กล่องละ40 บาทนะจ๊ะอ๋อค่ะค่ะ แล้วมีไก่กุ้งพวกนี้คืออะไรเหรอคะ อ๋อจ้ะ คุณลูกค้าจ๋าซื้อปลาแกะแล้วสามารถซื้ออะไรเพิ่มอีกนะจ๊ะ จริงเหรอจ๊ะ <laughs> ค่ะค่ะ นั้นขอข้าวปลาแกะ3 กล่องค่ะ ได้จ้า เดี๋ยวไปหาก่อน ใส่เป็นกล่องของขวัญแทนได้ไหมล่ะคะอ๋อได้ค่ะขอให้กล่องมันสะอาดเถอะค่ะอ๋อได้จ้ะ ข้าวด้วยไม่ใช่ไหมล่ะคะ ใช่ค่ะ นั้นได้ดิจ้า กี่กล่องดีอะจ๊ะอ๋อข้าวปลาแกะขอ3จ้ะ โอเคจ้า ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ เอ่ย ข้าวปลาแกะ อุ้ยได้ซูชิ ช่างมันเถอะขออภัยนะคะคุณลูกค้าเมื่อกี้ดิฉันทำเป็นปลาดิบก่อนแล้วนะคะห่อไม่เป็นไรหรอกจ้า จ้ะจ้ะจ้ะ ทำยังไงดีนะ คุณลูกค้าจ๋า ดิฉันไม่มีใส่แล้วนะจ๊ะขออภัยจริงๆนะจ๊ะอ๋อไม่เป็นไรจ้ะแค่แยกกล่องนะพอจ้ะ อ๋อจ้ะแยกกล่องแยกกล่องยังไงนะ นั่นก็ซื้อข้าวมา ซองหนึ่งค่ะแล้วก็เอาปลาแยกมาเลยค่ะ ได้จ้า ห่อไป ถุงกล่องสะอาดนี่มันไม่ใช่วันเกิดอะไรหรอกนะจ๊ะก็แค่เป็นกล่องแบบสวยๆนะจ๊ะอุ๊ยวางเหมือนขั้นบันไดเลย นี่จ้า พอจะเอาเนื้อ ไส้กรอกไก่ กุ้งได้ไหมจ้าพอดีพรุ่งนี้จ้ามันจะหมดนะจ้าช่วยซื้อหน่อยนะจ้าอ๋อ ได้ค่ะคือขอกุ้งหน่อยค่ะได้จ้าขอบคุณนะจ้ากุ้งกี่ตัวเหรอจ้าอ๋อตัวเดียวก็ได้ค่ะ เก็บไปกินตัวเอง วางห่อของขวัญก่อนมันไม่ใช่ของขวัญฟรีหรอกนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋านี่จ้าขอบคุณมากเลยนะจ๊ะเหมือนขั้นบันไดจริงๆเลยนะจ๊ะจ้าจ้า ขอบคุณมากเลยนะ จ้า นี่ค่ะอุ๊ยน่ากลัวจัง โอ้ไม่ต้องกลัวผมหรอกครับผมคือสัตว์ประหลาดเปล่าครับผมเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆดีๆนะครับอ๋อค่ะ ตริดตริดโอเคครับไปได้เลยนะครับคุณจะไล่ฉันเหรอคะเปล่าครับถุงฟรีหรือเปล่าคะถุงฟรีครับ เฮ้ยโล่งใจงั้นไปเลย3 2 1 Jingle bell Jingle bell เฮ้ยลูกๆจ๊ะ แม่ซื้ออะไรมาขอตุ๊กตาเหรอเฮ้ยตุ๊กตาอีกแล้วซื้อของเล่น เอ้ยซื้อเครื่องเขียนแล้วก็ของเล่นให้พวกหนูมาเหรอคะ เปล่าจ้ะลูกแม่ซื้อกับข้าวบ้ายจ้าเที่ยงโอ้ ก็แม่เห็นหนูเพิ่งเรียนเสร็จอะลูก หิวกลัวหิวอ่ะ ว้าวกล่องเหมือนขั้นบันไดเลยอะค่ะจ้ะจ้ะแม่ซื้ออะไรมาเหรอคะเห็นกล่องของขวัญ อ๋อแม่ซื้อข้าวปลาแกะมาจ้ะลูกข้าวปลาแกะ ข้าวปลาแกะเปิดเลย เดี๋ยวแกะจะหายใจไม่ออกฮะอะไรด้วย เปิดด่วน โอ้ข้าวปลาแกะต้องรีบแล้วเดี๋ยวแกะมันจะเป็นอะไรซะก่อน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแม่ ใช่ค่ะแม่ ไหนมันไม่มีแกะเลยแล้วไหนเสียงแบะ ล่ะคะ โอ้ยลูกเข้าใจผิดแล้ว แม่ แม่ลืมแกะเหรอคะเป็นร้านไม่ดีแน่เลย ลูก ใครเขาจะขายปลาแกะอย่างนี้อะลูกมันเป็นข้าวปลาแกะก็คือแกะอีกแบบนึงแกะแพะหรือคะไม่ใช่แกะลูกคือแกะออกมาลูกเหมือนหนูเอาของขวัญอะไปแกะออกมาแกะให้เห็นของสิ่งข้างในอะเหมือนกล่องสุ่มมาเปิดกล่องแกะมันอะ อ๋อ ค่ะเข้าใจแล้วแม่ก็ต้องพูดให้หนูฟังหน่อยสิคะพูดอย่างนี้ใครเขาจะไปรู้กันเหรอคะ มันเป็นปลาที่แกะไว้แล้วแม่อยากให้หนูลองชิมดู ร้านเนี้ยเขาใจดีมากเลยแม่ค้าเขาแยกข้าวให้ด้วย ชึบ เขาบอกข้าวฟรีด้วยไม่ต้องหุงข้าวเลย จริงเหรอคะแม่แล้วกุ้งโอ๊ย ลูกอยากกินแม่จะกินเองฮะแล้วแม่สั่งอ่ะสั่งมาทำไมอ๋อแม่จะกินเองอ่ะลูก ไหนลองชิมหน่อย เธอเด้งมากกุ้งตัวนี้เดี๋ยวต้องไปเหมากุ้งร้านนี้แล้วมั้งเนี่ย พี่ลองชิมหน่อยเผื่อเปิดข้างในมีแกะ เผื่อข้างในมันจะมีแกะเนาะ ฮะ <laughs> น้องมันแกะไม่ได้แล้วเพราะมันแกะไว้อยู่แล้วอะน้องจะไปแกะอีกทำไมอะ เออนั่นสิแกะแล้วมันก็ยิ่งเละเนาะ ใช่ใช่ นั้นลองชิมดูก็แล้วกันพี่อยากกินแกะนะเผื่อข้าวคือขนแกะน้องไม่ต้องไปสงสัยอะไรแล้วนี่ก็คือข้าวปกตินั่นแหละ เฮ้ยสะสมเอ้ยสะสมเอ้ยอะไรนะ สับสนเองอะเรา ไหนชิมหน่อยสิข้าวปลาแกะ อร่อย อร่อย อะไรลูกเป็นอะไรมันอร่อยมากเลยค่ะแม่ซื้อจากตลาดไหนเนี่ยใช่ใช่ใช่ซื้อจากห้างไหน เฮ้ยลูกแม่ซื้อมีอีกไหมคะใช่ใช่ค่ะ แม่ไม่ได้มีกันแม่ซื้อหน่อยใช่ใช่แม่ซื้อหน่อย เฮ้ย แม่ก็อยากลองชิมเหมือนกันนะลูกกินหมดยังกินหมดเรียบเลยค่ะใช่ค่ะแม่ไปล้างจานให้หนูได้เลยค่ะ ฮะลูกไม่แบ่งให้แม่เหรอก็แม่บอกให้หนูกินนะใช่ใช่ค่ะ เออ ข้าวปลาแกะอร่อยใช่ไหมใช่มากมากเลยแหละค่ะใช่ค่ะ งั้นก็ bye bye คลิปได้แล้วนะเดี๋ยวแม่จะไปเสริมสวยของแม่อีก หอม น้ำหอมอะไรเนี่ยเหม็นเหม็นใส่น้ำหอมผู้ชายดีกว่า เอาก็ฉันผู้หญิงอะเดี๋ยวจะโดนอะวันๆไม่ทำอะไรก็เล่นเกมนั่นแหละ เอาก็อยากเล่นเกมนี่พักสายตาบ้างเถอะ เธอน่ะเฮ้ย ทะเลาะกันเองละ ใช่แต่พี่ไปซื้ออีกได้ไหมพี่ไม่รู้ร้านไหนอ๋อนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะถึงลาจะเร็วเอ้ยถึงจะมาจะเร็วแต่ขอให้ลาไปก่อนบ๊ายบายเว้ยรู้ได้ไงเคยฟังคลิปพี่ค่ะโอ้ นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยค่ะบ๊ายบายกดกระดิ่งให้ด้วยนะบายค่ะ บายจ้ะดื่มน้ำนี้ยังมีสุขภาพพี่อย่ามาสปอนเซอร์อะไรอย่างนี้เลย